ปาแอล Slow Bar ตามชีวิต slow life วันนี้ผมปามาแอ่วมาจิมร้าน Slow Bar ที่ละปูน ฮู้ก็ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน แต่เดี๋ยวเฮาเข้าไปดูเปิ้นตังในกันก่อน อืมรถตู้ Slow Bar มันใจธรรมดาแล้วนี่ บรรยากาศดี น่านั่ง กาแฟลำ เปิดไปด้วยแก้วแรก อเมริกาโน่บหวาน เพราะว่าน้ำตาลมีให้ใส่ อืม แก้วนี้มันใจธรรมดาละครับ ว่ายหลังไปตังนี้ โหเปิ้นยังมีแหมหลายซุ้มแล้วนี่ แอโรเพศก็มา มอกก้าพอตก็มี ตั้งจะอี้ก็ได้กะ โห กินนี่หอมค่าคุ้งไปทั่ว ยั่วน้ำลายคอกาแฟขนาดครับ มาถึงเมนูที่ผมรอคอยละ อ้ายก็ก้นกะล็อกกะล็อก นี่ก็นั่งรอพอลีลาคนชง ได้แล้วครับ มัทฉะลาเต้ ธรรมดาที่ไหน ที่หันมานี่ ฝีมือนักเรียน ที่ศูนย์สตรีจังหวัดละปูน มามาเจิญมาเฮียนกันนะครับ ศูนย์สตรีละปูนเฮียนฟรีมีอาชีพ